ต่อไปเราจะมาดูวิธีการเบิกเงินนะคะ ในกรณีจ่ายตรงผู้ขายโดยผ่าน PO นะคะ ตรงนี้เมื่อเราล็อกอินเข้าหน้าระบบไปนะคะ หน้าจอนะคะก็จะแสดง 6 ระบบงานนะคะ ให้เราเลือกทำรายการที่ระบบเบิกจ่ายนะคะ คลิกเลือกขอเบิกเงินนะคะ จากนั้นนะคะเลือกแบบฟอร์มนะคะที่เราจะทำการบันทึกรายการนะคะ ก็คือแบบฟอร์มขอบ01นะคะ คือการขอเบิกเงินงบประมาณที่ต้องอ้างใบสั่งซื้อสั่งจ้างนะคะ เมื่อกดเข้าไปนะคะ หน้าจอนะคะจะแสดงข้อมูลอยู่ 3 ส่วนด้วยกันนะคะ ก็คือตรงนี้ข้อมูลส่วนหัว แล้วก็แถบข้อมูลทั่วไป แล้วก็ แถบรายการขอเบิกนะคะ ข้อมูลรหัสหน่วยงานนะคะ รหัสพื้นที่ รหัสหน่วยเบิกจ่ายนะคะ ตรงนี้ระบบขึ้นให้อัตโนมัตินะคะ ตามสิทธิ์ที่ได้รับนะคะ ส่วนวันที่เอกสารวันที่ผ่านรายการตรงนี้นะคะ ระบบขึ้นให้ตามวันที่ปัจจุบันนะคะ แต่ว่าเราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขข้อมูลได้นะคะ ส่วนการอ้างอิงนะคะ field ที่เป็นสีแดงนะคะ ตัวนี้ให้เราระบุเลขที่ใบแจ้งหนี้นะคะ หรือว่าเอกสารอื่นที่เกี่ยวข้องกับการทำรายการขอเบิกของเรานะคะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นปุ่มให้ แท็บสำหรับคลิกค้นหาใบสั่งซื้อสั่งจ้างในระบบ GF นะคะ ที่เราจะดึงข้อมูลมาทำรายการขอเบิกนะคะ ในส่วนแท็บข้อมูลทั่วไปนะคะ ตรงนี้ ประเภทรายการขอเบิกนะคะ วิธีการชำระเงินข้อมูลผู้รับเงินนะคะ ตรงนี้ข้อมูลก็จะขึ้นให้อัตโนมัตินะคะ โดย ดึงข้อมูลมาจากอ้างอิงข้อมูลมาจาก PO นะคะ ที่เราคลิกค้นหานะคะ ส่วนแท็บรายการขอเบิกนะคะ ตรงนี้นะคะจะยังไม่ Active ให้ทำรายการนะคะ ถ้ายังไม่ได้คลิกค้นหาเลขที่ใบสั่งซื้อสั่งจ้างตรงนี้นะคะ สำหรับการค้นหา เอกสาร ใบสั่งซื้อสั่งจ้างนะคะ เราจะค้นหาได้ 2 วิธีก็คือค้นหาตามเลขที่เอกสารนะคะ ก็คือให้ระบุเลขที่ใบสั่งซื้อนะคะจำนวน 10 หลักนะคะ จากนั้นให้กดค้นหา แล้วก็ในกรณีที่เราจะค้นหาตามเงื่อนไขอื่นนะคะ ให้เรา ตามตัวอย่างนะคะ เราค้นหาตามวันที่บันทึกรายการนะคะ ให้เราระบุข้อมูล วันที่ที่เราจะทำการค้นหาใบ PO นั้นๆนะคะ เมื่อระบุข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กดค้นหานะคะ เพื่อทำการ ค้นหาใบสั่งซื้อสั่งจ้าง เพื่อนำมาทำรายการขอเบิกนะคะ ในตามตัวอย่างนะคะ เราจะค้นหาตามเลขที่เอกสารนะคะ โดยระบุเลขที่ใบสั่งซื้อสั่งจ้างนะคะ ที่เราจะนำมาทำรายการขอเบิกนะคะจำนวน 10 หลัก PO ตรงนี้จะขึ้นต้นด้วยเลข 4 นะคะ เพราะว่าเป็นการทำรายการขอเบิกในกรณีที่มีการ เป็นกรณีที่มีการส่งมอบแน่นอนนะคะ PO เลข 4 นี้จะทำรายการผ่านแบบฟอร์มบชอะไรคะที่เรียนไปขอโทษนะคะบสอะไรคะเมื่อวานบส04เอ้ย01นะคะ แล้วก็จากนั้นนะคะ เมื่อระบุข้อมูล PO ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราคลิกค้นหา ระบบก็จะแสดงรายละเอียดนะคะ เลขที่ใบสั่งซื้อสั่งจ้างที่เรา ค้นหาเมื่อสักครู่นะคะ ให้เราคลิกตรงปุ่มกระดาษนะคะ เพื่อแสดงเอกสารนะคะ ตรงนี้ระบบก็จะดึงข้อมูลมาให้เราอัตโนมัตินะคะ โดยอ้างอิงตาม PO ที่เราคลิกค้นหาเมื่อสักครู่นะคะ ก็จะแสดงแถบข้อมูลทั่วไปนะคะ แล้วก็ ขอโทษค่ะ ข้อมูลส่วนหัว แล้วก็ในแถบข้อมูลทั่วไปนะคะ ประเภทรายการขอเบิกตรงนี้ระบบจะขึ้นเป็นขอเบิกเงินในงบประมาณนะคะ ในกรณีที่ PO ของเรานะคะ สร้างมาจากเงินนอกงบประมาณนะคะ เราจะต้องเปลี่ยนเป็น เงินนอกงบประมาณฝากคลังนะคะ ต่อไปมาดู ข้อมูลผู้รับเงินนะคะ ตัวนี้เลขที่บัตรประจำตัวประชาชน เลขประจำตัวผู้เสียภาษี เลขที่บัญชีเงินฝากธนาคารนะคะ ตัวนี้อ้างอิงมาจากข้อมูล PO ที่เราคลิกค้นหานะคะ ในกรณีนี้เราจะขอเบิก PO ที่เราใช้นะคะ จะเป็น PO ที่สร้างมาจากเงินในงบประมาณนะคะ ตัวนี้ก็คือเราก็จะต้องใช้ ขอเบิกเงินในงบประมาณ ต่อไปในช่องคำอธิบายเอกสารนะคะ ตรงนี้เราสามารถ ระบุคำอธิบายเอกสารนะคะ เพิ่มเติมจาก ข้อมูลใบแจ้งหนี้การอ้างอิง หรือว่าจะ ข้อมูลอื่นนะคะ ที่ เหมือนเราใส่ในช่องตรงอ้างอิงอะค่ะ ไม่พอ เป็นข้อมูลสำหรับเตือนความจำหรือว่าเหมือนรีมาร์คความจำเราไว้นะคะ ก็คือสามารถระบุในช่องคำอธิบายเอกสารได้ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราคลิกเลือกแท็บรายการขอเบิกนะคะ แท็บรายการขอเบิกนะคะ ก็จะแสดงเอกสารรายการใบสั่งซื้อนะคะ ที่ อ้างอิงมาจาก YPO ที่เราคลิกค้นหาเมื่อสักครู่นะคะ ตรงนี้ก็จะมีอยู่ 2 รายการนะคะ ถ้าเราจะทำการ คลิกเลือกรายการที่เราจะ ขอเบิกเงินนะคะ ให้เราก็คลิกตรงช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ เมื่อติ๊กถูกนะคะทำรายการตรงช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ ให้เราคลิกจัดเก็บรายการนี้ลงตารางนะคะ ระบบก็จะบันทึกรายการที่เราคลิกเลือกเมื่อสักครู่นะคะ ให้1บรรทัดรายการนะคะ ในกรณีที่เรามีการ ขอโทษนะคะ ถ้าสมมติว่าในกรณีที่เราจะ ต้องการยกเลิกเอกสารหรือแบบ คลิกผิด ไม่เบิกแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือสามารถคลิกเลือกตรง ที่เป็นรูปกระดาษแล้วก็มีรูปกากบาทสีแดงนะคะ ตัวนี้ระบบจะคืนค่าให้นะคะ ก็คือจะยกเลิกรายการที่เราเลือก ให้ แต่กรณีที่เรา มั่นใจแล้วว่าเราจะเบิกรายการนี้นะคะแล้วมีการหักภาษีณที่จ่ายนะคะ หรือค่าปรับนะคะ ให้เราคลิกตรงปุ่มระบุหักภาษีณที่จ่ายด้านล่างนะคะ ตามตัวอย่างนะคะ จะมีการระบุการหักภาษีณที่จ่ายหรือค่าปรับนะคะ เป็น มีการหักภาษีของประเภทนิติบุคคลนะคะ ฐานการคำนวณอยู่ที่ 20,000 บาทนะคะ มีการหักเงินไว้200 บาทนะคะ ก็คือ 1% นะคะ จากนั้นนะคะ เมื่อระบุข้อมูลการหักภาษีณที่จ่ายเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากดปุ่มตกลงด้านล่างนะคะ ระบบก็จะจัดเก็บข้อมูลที่เราบันทึกรายการไปเมื่อสักครู่นะคะ ก็คือจะระบุจำนวนเงินแล้วก็ ข้อมูลการหักภาษีของเรานะคะ ตรวจสอบความถูกต้องนะคะ จากนั้นให้กดจำลองการบันทึกรายการนะคะ เมื่อกดปุ่มจำลองการบันทึกรายการเรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบจะแสดงผลการจำลองการบันทึกรายการนะคะสำเร็จตรวจสอบเอกสารไม่มีข้อผิดพลาดนะคะ ให้เรากดปุ่มบันทึกข้อมูลนะคะ จากนั้นนะคะ เมื่อกดปุ่มบันทึกข้อมูล ระบบจะแสดงผลการบันทึกรายการนะคะ ผลการบันทึกรายการสำเร็จ เราจะได้เลขที่เอกสารขอเบิกนะคะ 31 ลงท้ายด้วย 62 จากนั้นนะคะ ให้เรากดแสดงข้อมูล ระบบก็จะแสดง รายละเอียดของข้อมูลรายการขอเบิกนะคะ ของเอกสารที่เราบันทึกไปเมื่อสักครู่นะคะ ก็คือเอกสาร 31 ลงท้ายด้วย 62 นะคะ ประเภทเอกสารที่เราบันทึกรายการได้ก็จะเป็นประเภทเอกสาร KA นะคะ ก็จะแสดงรายละเอียดของ ข้อมูลทั่วไปแล้วก็รายการขอเบิกนะคะตรงนี้ ก็จะแสดงรายละเอียด เอกสารลำดับที่ 1 ลำดับที่ 2 นะคะ ตรงนี้เราสามารถคลิก แสดงดูได้นะคะ ต้องการพิมพ์รายงานนะคะ ให้กดปุ่มพิมพ์รายงานด้านล่างนะคะ ระบบก็จะแสดงรายงานการขอเบิกเงินคงคลังนะคะ แบบฟอร์มขบ01นะคะ แสดงรายละเอียดเลขที่เอกสารประเภทเอกสารนะคะ KA นะคะ แล้วก็รายละเอียดทางด้านบัญชีนะคะ ตรงนี้เราสามารถปริ้นเพื่อเก็บเป็นเอกสารหลักฐานประกอบการเบิกจ่ายของเราได้ค่ะ